ฮุนเซนปากดี ขี้โม้ ยิงถล่มกรุงเทพได้ ขำกันทั้งภูมิภาค เมื่ออดีตนายกฮุนเซนแห่งกัมพูชา ออกมาโวโอ้อวด ว่ากัมพูชามีขีปนาวุธยิงไกลถึงกรุงเทพ <laughs> เอ้า แล้วมันจะไปไกลได้แค่ไหนกันเชียวพ่อคุณ ประเทศที่ยังต้องพึ่งเงินบริจาคจากจีน จะมียิงขีปนาวุธข้ามแดนได้จริงเหรอ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงขำกลิ้ง บอกเลยว่า ของที่กัมพูชามีตอนนี้ คือเครื่องยิงจรวดระยะสั้นสุดๆ แค่ 150 กิโล กรุงเทพยังอยู่ห่างเกิน สระแก้วจะถึงไหม ฮุนเซนคงคิดว่าไทยจะตกใจ ยิ่งตอนนี้ฝ่ายไทยปิดด่าน ตัดน้ำมัน บีบเศรษฐกิจใต้ดินกัมพูชา แถม Call Center ของแกก็แห้งเหี่ยว งานนี้เลยต้อง ขู่เพื่ออยู่รอด มากกว่าจะสู้เพื่อชนะ ฮุนเซนกำลังใช้ปากแทนอาวุธ แต่โชคร้ายหน่อย ไทยไม่ได้กลัวปากใครง่ายๆ โดยเฉพาะปากคนขี้โม้ว่าจะเลิกเล่นการเมือง แต่ตอนนี้ไลฟ์สดทุกวัน <laughs>